ธีรศิลป์ ซัดชัย ไทยบุกเฉือนฮ่องกง หนึ่งถึงศูนย์ ส่งท้ายฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ ฮ่องกงสเตเดียมทีมชาติฮ่องกงอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ของโลกเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยอันดับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลก ฟอร์มก่อนหน้านี้ฮ่องกงแพ้เวียดนามมา ศูนย์ถึงหนึ่ง ส่วนไทยเสมอไต้หวันมา สองถึงสอง เกมนี้มาโนโพลกิ้งมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเล็กน้อยแต่ยังมีตัวหลักทั้งธีรศิลป์แดงดา ชนาธิปสงกระสินและสุภโชคสารชาติลงสนามเป็นตัวจริง เริ่มเกมมา สิบเก้า นาทีไทยเกือบได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่นิโคลัสมิเคลสันเปิดให้ธีรศิลป์แดงดาโขกบอลไปชนคาน นาทีที่ สามสิบห้า ไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะเตะมุมสั้นและเป็นสุภโชคสารชาติที่กดด้วยขวาไปติดเซฟนายด่านเจ้าบ้านลูกออกหลังไปอีก จากนั้นไม่มีจังหวะลุ้นประตูเพิ่มเติมจบครึ่งแรกยังเสมอกัน ศูนย์ถึงศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบสาม ชนรงค์พรหมศรีแก้วจ่ายให้ธีรศิลป์แดงดาวิ่งมายิงตามน้ำเข้าเสาแรกไปให้ไทยขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมทีมชาติไทยบุกชนะทีมชาติฮ่องกงไป หนึ่งถึงศูนย์ ส่งท้ายฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนและจะเดินทางกลับไทยทันทีในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป